ตอนนี้กำลังเอาใบอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยจึงสิเปิดตาดอกมัน
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ
อ้าว โอเค
ฝังเข็มฮอร์โมนครับ
เออ เออ
ครับ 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 สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ซอมบี้ครับ ฮอร์โมนเพื่อบำรุงราก บำรุงต้น บำรุงใบครับ กันหนอนครับ
กันหนอนครับ
อ่ะ จับเนี่ย ส่องหน้าเขาจะได้ ที่นี่บ่ นี่จะเจาะแล้วครับ เจาะเลย พอเจาะเสร็จก็เอาตอกครับ ค้อนตอกตัวนี้ใส่เข้าไปครับ
โอ้
แล้วเอาเข็มสลึงครับ ฉีดเข้าไป 15 ซีซีครับ ฉีดเข้าไป แล้วก็เอาตะปูแหย่ครับ เพื่อกันลม
กันมันเลื่อน
มันจะไหลไปเลยครับ ตอนนี้ใช่สองเข็มครับ เดี๋ยวฝั่งนี้เข็มหนึ่ง ตอกไปเลยครับ แล้วก็สลิงฉีดยาครับ จิ้มเข้าไป แล้วก็ฉีดเข้าไป ก็ตะปูเหี่ยเข้าไป ไอ้ตัวนี้ต้นไม่ค่อยใหญ่ ฝังเข็มเดียวครับ ตามเอา ก็ตาม 15 ซีซีครับ ตะปูแย่ตะปูแย่เข้าไป นี่ก็ต้นใหม่ ทำเรื่อยๆครับ ทำเหมือนกันเรื่อยๆครับ 15 ซีซีครับ
เป็นอันเสร็จ พอละ
เป็นเรียบเสร็จวิธีฝังเข็มครับ
ลูกศิษย์ป๋าแหวง
อันนี้ยาของป๋าแหวงจากจังหวัดจันทบุรีครับ อำเภอบ้านขามครับ ใครสนใจยาตัวนี้ก็สั่งกับป๋าหงบได้ครับ เสิงสาง ลิตรละ 700 บาทครับ เข็มชุดละ 30 บาทครับ ชุดหนึ่งมีครบชุดครับ พี่น้องชาวสวนทุเรียนสนใจก็โทรสอบถามนะครับ 0844766843